สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั่วประเทศครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจลุงเตี้ย การเดินทางที่ไม่สิ้นสุดครับ คลิปนี้ลุงขอเสนอคลิป เป็นคลิปน้ำมันมนต์รักษากระดูก จะเป็นกระดูกเคลื่อนกระดูก เคล็ดนะครับ หัวเข่าเคล็ดข้อเคล็ดไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าข้อแขนนะครับ น้ำมันลุงเนี่ย รักษาได้ ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กระดูกหักมาถึงกระดูกเคล็ดเอวเคล็ดมือเคล็ด นะครับ ตรงไหนเคล็ดก็ทานวด แล้วจะหายไวไวฝ่าน้ำมันเลืองผา น้ำมันเลืองผานะครับ อย่าไปใช้ นะครับ เรามาใช้น้ำมัน มนต์ของลุงเนี่ยเขาเรียกว่า น้ำมันงา น้ำมันงาบริสุทธิ์ครับ เราจะมามนต์คาถาลงไปในน้ำมันงา ให้เป็นน้ำมันมนต์วิเศษ รักษากระดูก รักษากระดูกเคล็ดเอวเคล็ด ข้อบวม อะไรต่างๆพวกนี้ ได้หมดเลย ใช้ทานะครับ อันนี้ลุงจะเป่าให้น้ำมันสุก เราจะเสกคาถาลงไปในขวดเนี้ยน้ำมันจะสุก นะแล้วถึงจะเป็นน้ำมันมนต์วิธีการก็เราก็จะมนต์ คาถารักษากระดูกเข้าไปในน้ำมันมนต์ของลุงนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ ทั่วทิศถิ่นไทยเลยทีเดียว นะครับ ใครต้องการสั่งเอาไปทารักษาแข้งขาของท่าน หรือว่าเอวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โทรสั่งที่ลุงได้เลยครับ นี่คือน้ำมันตัวเดิม น้ำมันมนต์เมื่อสักครู่นะครับ ทีแรกน้ำมันยังไม่สุกนะครับ ตอนนี้น้ำมันสุกแล้ว ตอนนี้เราเสกมนต์คาถา ลงไปในน้ำมันงา ให้มาเป็นน้ำมันมนต์วิเศษ ตอนนี้น้ำมันสุกนะครับ ทีแรกน้ำมันยังไม่สุกนะน้ำมันดิบคนละสี ตอนนี้ลุงเป่าคาถาลงไปเขาเรียกว่ามนต์คาถาลงไปในน้ำมันงา ให้เป็นน้ำมันมนต์วิเศษ รักษากระดูก รักษาข้อบวม ขาบวมแขนบวม กระดูกหัก ใครสนใจติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ลุงนะครับ 092 4789 051 สวัสดีครับ